สวัสดีค่ะ วันนี้ aczet จะมาแนะนำวิธีการใช้งานฟังก์ชันนะคะ โดยวันนี้นะคะเราจะใช้งานเป็นตัวฟังก์ชันเปอร์เซ็นต์ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็จะมาทำการเลือกฟังก์ชันกันนะคะ ด้วยการกดปุ่ม Cal ค้างไว้ค่ะ จนหน้าจอนะคะ แสดงคำว่า Menu จึงสามารถปล่อยมือได้นะคะ ค่ะ เมื่อหน้าจอแสดงคำว่า F None นะคะ ซึ่งหมายความว่ายังไม่ได้เลือกฟังก์ชันค่ะ เราก็ใช้ปุ่ม Toggle นะคะ ในการเลือกฟังก์ชัน ค่ะ เมื่อเราเลือกฟังก์ชันเปอร์เซ็นต์เรียบร้อยนะคะ ให้กดปุ่ม Tare 1ครั้ง เมื่อขึ้นสัญลักษณ์วงกลมนะคะ เท่ากับว่าเราได้ทำการเลือกเรียบร้อยค่ะ และให้กดปุ่ม Tare ค้างนะคะ เพื่อเป็นการบันทึกค่าฟังก์ชันค่ะ ค่ะ แล้วก็ใช้ปุ่ม Toggle นะคะ ในการเลื่อนหาตัวหน่วยฟังก์ชันก็คือหน่วยเปอร์เซ็นต์ของเราเดี๋ยวเราจะไปทำการตั้งค่านะคะ ด้วยการกด Toggle ค้างไว้ค่ะ โดยฟังก์ชันนี้นะคะ จะเริ่มตั้งแต่ 1% ค่ะ 10% 20% 50% 100% และ Free ค่ะ โดยวันนี้นะคะเราจะมาลองใช้เป็นตัว 10% ดูค่ะ หลังจากตั้งค่าเรียบร้อยนะคะ ก็สามารถใช้ตัวชิ้นงานตัวอย่างได้เลยค่ะ โดยเราจะใช้เป็นเหรียญนะคะ แล้วก็กดปุ่ม Tare 1ครั้งค่ะ ค่ะ ค่าก็จะออกมาว่า 1 เหรียญนะคะ เป็น 10% ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองใส่เหรียญเพิ่มกันดูนะคะ นี่ก็จะเป็นค่าของ 4 เหรียญนะคะ ในกรณีที่ผู้ใช้งานต้องการเปลี่ยนตัวเปอร์เซ็นต์หรือค่าเปอร์เซ็นต์ก็สามารถกดปุ่ม Toggle ค้างไว้แล้วก็เลือกได้เลยค่ะ ส่วนในตัว Free นะคะ ก็คือผู้ใช้งานสามารถตั้งค่าตัวเลขได้ค่ะ ได้สูงถึง 99.99% เลย